คณะผู้สังเกตการณ์หรือว่า IOT ลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ติดตามจุดก่อสร้างคาสิโนและฐานคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูค่ะ คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือว่า IOT จำนวน สาม ประเทศประกอบไปด้วยบรูไน มาเลเซีย และสิงคโปร์รวม สี่ นาย นำโดยพลตรีซัมซุนริซันบิลมูซา ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทย ลงพื้นที่ช่องสายตะกู ตำบลจันทบเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา และดูแนวแนวเส้นเขตแดนหลักหมุดที่ ยี่สิบห้า โดยมีทหารในพื้นที่อธิบายถึงสภาพปัญหานะคะ ด้วยการดูแนวเส้นเขตแดน และจุดได้รับผลกระทบจากการสู้รบ และได้ถูกระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาตกใส่ บริเวณตู้คอนเทนเนอร์ที่สำนักงานฝั่งไทย รวมถึงทางเจ้าหน้าที่นั้นยังคงอธิบายแผนผังคาสิโน ฐานปฏิบัติการคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งกัมพูชา ซึ่งก่อสร้างใกล้กับหลักหมุดที่ ยี่สิบห้า และมีการขยายการก่อสร้างประชิดชายแดนไทย ซึ่งปัจจุบันยังพบว่ามีชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ค่ะ สำหรับจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูเป็นจุดผ่อนปรนชั่วคราวที่ในอดีตไทยและกัมพูชาใช้เป็นจุดซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกัน แต่ว่าหลังจากที่มีการสู้รบก็มีการปิดด่านมานานกว่า สอง เดือนแล้วค่ะ